สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ ไม้โชว์ดอกสวย เหมาะที่จะวางประดับ ในบ้านในสำนักงาน หน้าวัวสีม่วง กระถางนี้ Lunee วางประดับไว้ ที่ห้องทำงานนะคะเพื่อนๆคะ ดอกหน้าวัว เป็นไม้ประดับที่โชว์ดอกให้ดอกตลอดปีนะคะเพื่อนๆคะ ดอกกับใบจำนวนดอกกับใบพอๆกัน ดูแลก็ง่าย แล้วก็ เป็นไม้ที่เหมาะ มากๆที่จะวางประดับไว้ในตัวอาคารเพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ต้องอยู่ในร่มรำไร ซึ่งปะทะแดดโดยตรงไม่ได้เลยแม้เพียงนิดน้อยก็ ทั้งใบและดอกก็จะไหม้ ไหม้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นปลียื่นออกมาแบบนี้คือดอก อันนี้คือจานรองดอก ดอกหน้าวัวสีม่วงไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม้ที่ เขาขายนี่ส่วนมากจะเป็น ไม้ที่พ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อมาเนาะ สีสวยมากทีเดียวค่ะสีม่วงรุ่นนี้ชอบสีม่วงมาก ดอกหน้าวัวเป็นไม้ที่ ชอบความชุ่มชื่น แต่ว่าถ้าให้น้ำมากไปก็จะ เป็นเชื้อราเน่าได้ ก็ แต่ว่าที่ที่เลี้ยงมายังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องเป็นเชื้อราแล้วเน่าตายนะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้ดูแลแบบนี้ค่ะ ให้ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้า ให้ทีละไม่เยอะ ให้เรื่อยๆ คือสามเดือนให้ครั้งหนึ่งแต่ว่าจะสังเกตเขาด้วยค่ะ ถ้าเขายัง ใบสวยดอกสวย ก็จะยังดูอยู่แต่ว่าส่วนมากอ่ะสามเดือนให้ครั้งหนึ่ง ก็จะ แล้วก็น้ำ น้ำก็จะให้ สองหรือสามวันให้ครั้งหนึ่งเพราะว่าวางอยู่ในบ้านเนาะ การระเหยของน้ำไม่ยังไม่เยอะ ยังไม่มากเหมือนเราวางข้างนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้า สูตรเสมอบำรุงทั้งต้นและดอกไปพร้อมๆกันก็จะโรยด้านข้างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะรดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกหน้าวัว เป็นไม้ที่ วัสดุปลูก กระถางนี้รุ่นนี้ เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะขนาดใหญ่ขึ้นก็วัสดุปลูกกระถางนี้ใช้เฉพาะกากมะพร้าวสับอย่างเดียวเลยค่ะ ให้เป็นปุ๋ยสูตรละลายช้า สองสาม วันให้น้ำที ให้พอที่เขาจะ อยู่ได้ ให้มากไปก็จะก็จะเน่า ดูนะคะเพื่อนๆคะจำนวนดอกและใบ เขาให้ดอกพอๆกับให้ใบเลยนะคะ แล้วก็ใบสวย โชว์ได้ทั้งใบและดอกแล้วแล้วก็จะ บานคู่กันไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคะ กว่าจะโรยหลายเดือนเลยนะคะแต่ว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเพิ่งจะโรยแค่สองดอก นานแล้วนะคะกระถางแรกเลี้ยงมาเป็นปีปีกว่าแล้วค่ะ เพิ่งจะโรยแค่สองดอกเขาก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ดึงออก ป้องกันไม่ให้เขาขึ้นราจากดอกที่เขา ที่เขาเน่าเนาะจะไม่รอให้เขาเน่าพอเริ่ม ดูแล้วว่าเขาจะเริ่มแห้งเริ่มเปลี่ยนสีก็จะดึงออก วิธีดึง สมมติว่าดอกนี้จะเริ่มแห้งนะคะแต่อันนี้ยังอีกอีกยาวนานนะคะ แตะที่โคนเขาแล้วก็ดึงออก ป้องกันไม่ให้เขาเป็นเชื้อรา ดอกหน้าวัว ลำต้นเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ต้นเขาจะเป็นข้อด้วยนะคะเป็นช่วงที่เป็น ใบ พอลำต้นเขาสูงขึ้น เขาจะมีรากอากาศแทงออกมาจากข้อลำต้นเขา รากอากาศตัวนั้นน่ะสำคัญมากกับต้นไม้ที่มีรากอากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ รากอากาศก็จะยัง โยงออกมา ช่วยเขาหาอาหารแล้วก็สะสมอาหารไว้เลี้ยงลำต้นเขารากอากาศของพืชสำคัญมากนะคะพืชที่มีรากอากาศจะเป็นพืชที่ อายุยืนทนเพราะเขารากอากาศเขาช่วยหาอาหาร ช่วยเขาและและพยุงลำต้น ความสวยของ ของดอกเขา จานรองดอก สวยเด่น ปลีของเขานี่คือดอกของเขา ดอกหน้าวัวเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะคือมีเกสรตัวผู้และตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันแต่ว่า แล้วก็เขาสามารถติดเมล็ดได้ แต่โดยทั่วไปแล้ว ยังไม่รุ่นนี้ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยเห็นดอกของเมล็ดของดอกหน้าวัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนมากก็จะ ที่เห็นคล้ายๆกัน ต้นดอกหน้าวัวนะคะส่วนมากจะเป็น ส่งมาจาก แหล่งผลิตที่พี่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนาะเพราะดอกหน้าวัวขายดีมากนะคะ ขายดีทั้งดอกและและ ต้นที่เราซื้อมาเลี้ยงเป็นไม้ประดับ ดอกหน้าวัวเป็นดอกไม้ส่งออก ด้วยนะคะเพราะว่าเขาทนมากอยู่ได้นานอยู่ได้นานหลายวัน เป็นอาทิตย์เลยก็ว่าได้ค่ะ มีหลากหลายสี แต่ว่าสีม่วงนี่ไม่ค่อยมีนะคะหายากมากสีม่วง วิธีการดูแลที่จะให้เขาให้ดอกและใบสมบูรณ์แข็งแรง ให้เขาได้ ให้เราได้ชื่นชมความสวยงามของเขา ได้นานๆก็คือ อ่าเวลาเราวางไว้ในในห้องแอร์เนาะ ห้องก็ควรจะเป็น อ่าไม่ใช่ห้องทึบ คือเป็นกระจกเวลาเปิดผ้าม่านก็จะ อ่าเขาก็จะได้รับการสังเคราะห์แสงจากแสงแดดที่ สาดเข้ามาแต่ไม่ใช่สาดโดยตรงนะคะเพื่อนๆค่ะ รุ่นนี้เคยเผลอแล้วค่ะ ใบไหม้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรแป๊บเดียว ไม่ไม่ได้เสียหายทั้งกอ ถ้าเอาไว้ในห้องทึบ อย่างอย่างห้องทำงานรุ่นนี้เป็น เป็นห้องทึบที่แยกตัวออกมาจากห้องรับแขก อ่าก็จะอาทิตย์หนึ่งสองหรือสามวันยกเขาไปวางห้องรับแขกในช่วงที่ช่วงเช้า เปิดผ้าม่านช่วงเช้าแล้วให้แดดอ่อนๆส่องถึง ก็เรารักเขาเนาะอยากให้เขาอยู่กับเรา นานๆให้เราได้ชื่นชมความงามของเขานานๆก็ ดูแลเขาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเขาก็อยู่กับเราได้นานนาน ดูแลก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลยดอกหน้าวัวไม่ได้เป็น เป็นไม้ไม่ทิ้งใบไม้ไม่ทิ้งใบแปลว่า ใบไม่ร่วงไม่เหี่ยวไม่แห้งนานๆถึงจะหมดอายุนะคะเพื่อนๆค่ะใบเขานะคะแค่ใบยังไม่ใช่ดอก ก็งาม คือแบบมองหาเมื่อไหร่จะเหลืองเมื่อไหร่จะหมดอายุแทบไม่เจอค่ะเพื่อนๆคะตั้งแต่เลี้ยงมาเป็นดอกไม้ ไม้ประดับที่มีเสน่ห์มาก ก็แนะนำเพื่อนๆค่ะ เลือกดอกไม้ที่ประดับไว้ ในอาคาร ให้เราได้ชื่นชมความงามของทั้งใบและดอกของเขา สวยงาม นี่ขนาดว่ายกไปประเดี๋ยวนะคะเขาก็เอ็นไปหาแดดอยู่นะคะแต่ว่าไม่ใช่แดดปะทะนะคะแดดอ่อนๆ ธรรมชาติของเขา สังเคราะห์แสงเพื่อความอยู่รอด มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee Channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ